และนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องส่งไฟฟ้าไร้สายประยุกต์เป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือขนาดเล็กนะครับ สำหรับตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะครับที่เราทำนะครับก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับก็คือฝั่งส่งคลื่นนะครับก็คือฝั่งนี้นะครับสำหรับฝั่งส่งคลื่นนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยวงจรทั้งหมดสามส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือวงจรส่วนแรกก็คือส่วนของ oscillator นะครับทำหน้าที่ในการสร้างแรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือว่าสร้างพัลส์นะครับที่เป็นความถี่ค่าใดค่าหนึ่งนะครับที่สัมพันธ์กับขดลวดตรงส่วนนี้แล้วก็ค่าของ C ตรงส่วนนี้นะครับซึ่งตัววงจรที่ทำนี้นะครับเป็นวงจรแบบ full bridge converter นะครับทำหน้าที่ในการนับสร้างพัลส์ที่เป็นเหลื่อมกันต่างเฟสกันประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเพื่อป้อนเข้าสู่ power MOSFET นะครับที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะครับซึ่ง power MOSFET ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวขยายสัญญาณหลักนะครับเพื่อทำให้สัญญาณจาก Full Bridge Converter นั้นมีกำลังที่สูงขึ้นนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการกำเนิดคลื่นไฟฟ้านะครับผมพลังสูงเพื่อส่งไปยังตัวเครื่องรับต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับวงจรที่ใช้นะครับเป็นทำเป็นเสาอากาศนะครับก็จะเป็นส่วนของนะครับขดลวดที่ทำมาจากท่อน้ำยาแอร์นะครับสาเหตุที่ทำมาจากท่อน้ำยาแอร์เพราะว่าขดลวดนั้นมีขนาดใหญ่นะครับเนื่องจากว่าไฟฟ้าความถี่สูงนะครับเมื่อวิ่งไปยังตัวนำใดๆนะครับก็จะเกิด skin effect หรือว่าคลื่นนะครับหรือว่าเกิด ไฟฟ้าวิ่งที่พื้นผิวนะครับทำให้ค่าของ นะครับกระแสไฟฟ้าที่อยู่ตรงกลางของตัวนำเนี่ยมีค่าลดลงฉะนั้นก็เลยต้องใช้ที่เป็นลักษณะที่เป็นท่อกลวงเพื่อให้แรงขึ้นหรือว่าความถี่ไฟฟ้าความถี่สูงเนี่ยวิ่งไปตามพื้นผิวของท่อได้นั่นเองนะครับสำหรับวงจรที่เราจัดนะครับเป็นวงจร resonance แบบเซอรี่นะครับหรือว่าวงจร resonance แบบอนุกรมซึ่งอนุกรมระหว่างขดลวดภาคส่งตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็ C ที่ทำหน้าที่ในการกำเนิดความถี่ตรงส่วนนี้นะครับซึ่งมีค่าอยู่ที่หนึ่งไมโครฟารัดขนาดสี่ตัวอนุกรมกันแล้วก็ขนานอีกหนึ่งชุดนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ไมโครฟารัดนะครับซึ่ง ศูนย์จุดห้า ไมโครฟารัดอนุกรมกับค่าของ L ที่เป็นสายอากาศตัวนี้นะครับก็จะทำให้กำเนิดความถี่ขึ้นมาหนึ่งค่านะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับเมื่อความถี่หนึ่งร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับเกิด radiation หรือว่าแพร่ความถี่ออกไปนะครับไปยังเครื่องรับซึ่งเครื่องรับนะครับก็จะมีขดลวดทางด้านรับนะครับผ่านวงจร rectifier ชนิดความถี่สูงนะครับป้อนเข้าสู่ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ผ่านนะครับตัว C filter เพื่อให้ไฟที่ออกมานั้นเรียบมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับประสิทธิภาพหรือระยะทางนะครับขึ้นอยู่กับว่าแหล่งจ่ายพลังงานของเรานะครับมีพลังงานมากหรือว่ากระแสมากแค่ไหนนะครับเนื่องจากว่า power supply ที่เราใช้ทดลองนั้นนะครับจ่ายกระแสได้แค่ประมาณสองแอมป์นะครับจะเห็นว่าเกินสเกลแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้องการให้ได้ระยะที่ไกลขึ้นนะครับภาคส่งนะครับต้องมีไฟเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า โวลต์กระแสต้องประมาณ สิบ แอมป์ขึ้นไปก็จะสามารถเพิ่มระยะการส่งได้ไกลมากกว่านี้นั่นเองนะครับ สำหรับการทดสอบนะครับเราก็ป้อนแรงดันไฟฟ้านะครับในที่นี้นะครับเราใช้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับแต่ว่าจ่ายกระแสลิมิตที่ประมาณ สอง แอมป์นั้นระยะที่ได้ไกลก็ประมาณ หนึ่ง ฟุตนะครับถ้าเกิดว่าอยากได้มากกว่านี้ก็จ่ายกระแสเพิ่มมากขึ้นสักประมาณ สิบ แอมป์นะครับก็จะได้ไกลมากกว่านี้นะครับทีนี้นะครับการทดสอบนะครับก็จะมีหลอด แอล อี ดี อยู่หนึ่งตัวนะครับทำหน้าที่ในการแสดงว่ามีไฟออกหรือเปล่านะครับสำหรับประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับระยะมุมด้วยนะครับที่ทำหน้าที่ในการตั้งฉากด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีการตั้งฉากกันมากขึ้นเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ไฟนั้นแรงขึ้นจะสังเกตได้จาก นะครับ แอล อี ดี ที่สว่างมากขึ้นหรือว่าสว่างลดลงเมื่อระยะถอยห่างออกไปนั่นเองนะครับ นะครับถ้าเกิดถอยห่างออกระยะมากๆครับพ้นระยะแล้วนะครับการส่งก็จะไฟฟ้าก็จะหายไปนะตอนนี้สามารถเพิ่มระยะได้โดยเพิ่มกระแสที่ในส่วนของภาคส่งดังที่กล่าวมาแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับแรงดันจาก แอล อี ดี นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้า โวลต์นะครับสามารถดึงไปใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับตรงส่วนนี้แต่ว่าถ้าเกิดไกลยิ่งขึ้นนะไฟก็สว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ นะอันนี้สามารถ เป็นสื่อการเรียนการสอนหรือว่าทดลองในส่วนของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าได้เป็นอย่างดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของขดลวดเหนี่ยวนำประเภทนี้นะครับครับ นะครับ จะเห็นว่าระยะกลางไม่มีสายไฟอะไรมาคั่นเลยซึ่งส่งผ่านกำลังไฟฟ้าโดยใช้คลื่นสนามแม่เหล็กนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้นะฮะและส่วนของวงจรภาคส่งนะครับก็ยังมีในส่วนของ วี อาร์ ตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับในการปรับประสิทธิภาพการส่งไฟฟ้าให้มีค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยเป็นการจูนความถี่ให้มีค่าเรโซแนนซ์เหมาะสมที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าค่าความถี่เหมาะสมที่สุดก็จะสังเกตเห็นว่าหลอดไฟที่ภาครับนั้นนะครับก็จะมีค่าความสว่างที่เปลี่ยนแปลงไปถ้าเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ หลอดไฟก็จะ สว่างมากที่สุดนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวโครงงานไปถึงมือท่านแล้วนะครับก็อย่าลืมปรับตรงส่วนนี้ให้มีค่าการส่งกำลังงานไฟฟ้าให้สูงที่สุดด้วยก็ดีเช่นกันนะครับ นะครับประมาณ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในแนวตั้งฉากร้อยแปดในแนวตั้งฉากเก้าสิบองศาก็จะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเพราะว่ามันต้องขนานกันก็คือศูนย์องศานั่นเองครับในส่วนนี้ ครับผม โดยที่เครื่องนี้นะครับสามารถที่จะส่งไฟฟ้าได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณร้อยวัตต์นะครับ แล้วแต่ว่าภาคส่งด้วยว่ามีกระแสไหลมีกระแสให้มันใช้งานเท่าไหร่นะครับยังต่ำไม่ควรต่ำกว่าสองแอมป์นะครับแต่ถ้าดีที่สุดก็ประมาณสิบแอมป์ถึงสิบห้าแอมป์นะครับก็จะส่งได้ไกลมากขึ้นนั่นเอง ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับ โปรเจกต์เครื่องส่งไฟฟ้าไร้สายประยุกต์ใช้เป็นนะครับเครื่องชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบขนาดเล็กนะครับแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ